สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่ 6 สิงหาคมนะครับ2565 นะครับวันนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับจะมีการแข่งขันกันอีก 6 คู่นะครับคู่ที่ผมจะหยิบยกมาวิเคราะห์วิจารณ์ในคลิปวันนี้นะครับเป็นเกมคู่เตะเร็วสุดนะครับเวลา 18:30 น.เกมระหว่างทีมเจ้าสัวน้อยฟูแล่มที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาจากแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับพบกับทีมหงแดงลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรองแชมป์เก่าเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับความพร้อมทั้ง2ทีมครับฟูแล่มของกุนซือมาโกซิวานะครับโค้ชชาวโปรตุเกส ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมามีการเสริมตัวดีนะครับได้นักเตะใหม่มาหลายๆคนแล้วทุกขุมกำลังด้วยนะครับวันนี้จะได้ประเดิมสนามในเกมเป็นทางการกันหลายคนเลยครับเริ่มตั้งแต่ประตูบาลาเลโน่นะครับซึ่งดึงมาจากอาร์เซนอลแบ็คขวาเควินเอมบาบูนะครับนักเตะทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับแดนกลางครับชาวปาลินยานะครับมิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสแล้วก็อันเดรียสเปเรล่านะครับนักเตะบราซิลซึ่งเป็นอดีตผู้เล่นของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับขณะที่ศูนย์หน้าตัวเป้าครับยังไว้ใจอเล็กซานดรามิโตวิชครับซึ่งผลงานดีแล้วก็เป็นดาวซัลโวของฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลครับ เกมนี้กุนซือเจอร์เก้นคล็อปจะไม่ได้ใช้งานนักเตะตัวหลักหลายคนเลยนะครับแดนกลางอย่างออกเลตเชมเบอร์เลนก็มีปัญหาบาดเจ็บแนวรับอิบราฮิมาโกนาเต้คอตาซิมิกาสนะครับแล้วก็รวมถึงศูนย์หน้าอย่างเดียโก้โชต้านะครับข่าวดีคือตำแหน่งผู้รักษาประตูครับอาริซอนเบเกอร์มือหนึ่งชาวบราซิลตอนนี้กลับมาซ้อมแล้วและเกมนี้น่าจะลงสนามนะครับหลังจากไม่ได้เล่นเกมสัปดาห์ที่แล้วในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับที่เอาชนะแมนซิตี้ในเกมนั้นอาเดรียนเฝ้าเสาเป็นตัวจริงแต่ว่าเกมนี้อาเดรียนจะหลุดเป็นตัวสำรองอาริซอนจะทำหน้าที่เป็นมือหนึ่งตัวจริงนะครับส่วนแนวรุกครับนักเตะใหม่อย่างดาวิดนูนเยสครับที่ดึงมาจากทีมเบนฟิก้าน่าจะต้องรอโอกาสต่อไปนะครับ3ประสานในเกมนี้11 คนแรกสตาร์ตตัวจริงเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปจะเลือกใช้โมเมดซาร่าโรเบโต ฟูมิโนและหลุยส์ ดีอาร์สนะครับ ก็ดูแล้วฟูแล่มแม้ว่าจะเสริมตัวดีนะครับผลงานอุ่นเครื่องก็ดูใช้ได้แต่เทียบกันแล้วเกมนี้พวกเขาได้เปรียบแค่อย่างเดียวก็คือการเล่นในบ้านที่คาเวนคอตเทจของตัวเองนะครับนอกนั้นดูเป็นรองทีมหงแดงทุกเหลี่ยมทุกมุมนะครับแม้ว่าย้อนไป2ฤดูกาลที่แล้วก่อนตกชั้นพวกเขาเจอลิเวอร์พูล2นัดเนี่ยจะไม่แพ้เลยนะครับบุกไปชนะที่แอนฟิลด์แล้วก็เสมอในบ้านแต่ว่าณเวลานี้เนี่ยดูขุมกำลังความพร้อมบวกกับฟอร์มการเล่นในช่วงปรีซีซั่นก็ต้องยอมรับว่าทางหงแดงลิเวอร์พูลดูดีกว่าครับทีเด็ดที่ขาดในเกมรุกยังไว้ใจได้นะครับผมเชื่อวันนี้ลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปน่าจะบุกมาเก็บ3คะแนนในเกมนัดเปิดฤดูกาลได้และเชื่อว่าน่าจะยิงได้ตามแฮนดิแคปที่วางไว้ก็คือสกอร์ห่าง2ลูกนะครับวันนี้ชี้ชัดครับฟุตบอล Saturday Night เกมวันเสาร์คู่แรกเชื่อว่าทีมหงแดงลิเวอร์พูลครับจะบุกไปเอาชนะฟูแล่มด้วยสกอร์ขาดลอยเกินกว่า2ประตูครับขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ